เคสเนี้ยการทำพิธีนะ มันอยู่ที่เสาเราก็ต้องใช้ค้อนเนี่ยต่อมันออกไปฮะ ไม่ต้องใช้มีดหมอด้วยใช้ค้อนนี่แหละฮะ อ่ะ จุดธูปเลย พี่กำมือผมจับมือไว้อ่ะ สองมือก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เชื่อแล้ว
พี่นางพี่พี่นางลองแบมือกำหน่อยดิกำกำไป พี่รู้สึกไงไหมตอนนี้
เหมือนว่าดีขึ้นค่ะ ตีนหนูก็ขยับได้
พี่กำแน่นๆเลยกำกำกำเหรียญแน่นๆเลย พี่เอาคุณไปตอกเสาตัวเนี้ย
ค่ะ
เจมส์เพียบอกว่าตอกยังไงไปให้ตอกเองเลย
อย่างนี้นะในในในเหรียญในเหรียญในเหรียญ
ค่ะ ค่ะเหรียญในมือหนู
อันนี้เดี๋ยวเราถือถืออย่างนี้
นะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีร่องอยู่บ้างอ่ะ
ช่วยกันมาละสองคน
บังอ่ะไฟฟ้าอย่างนี้ด้วย
ค่ะ
เนี่ย
ระวังบ่อยๆตอกตอกตอก
ตอกเหรียญให้เข้าไปในนั้นนะคะ หาร่อง
อ่าจับไว้ก่อนนะแล้วค่อยๆตอกก่อน
อ่าจับระวังมือนะคะ
ทำท่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้แฟนตอกอ่ะ เออย้ำ
แฟนไปนะ
ย้ำ
ที่อยู่โคนไปอยู่ผี
อืม เอาไปที่เสา
อันนี้ลากเสาเลยไหมครับหรือว่า
เออเอาตอกกระเสาเลยเอาเอาตะปูตอกกระเสาเลยข้างนอกก็ได้เอาข้างนอกได้มันมันจะเห็นเนี่ย ตัวนี้ เนี่ยมีตะปูไหม ตะปูตอกเลย
นี่อยาก
เออ
เห็นได้เลย
เอ้ยตะปูตอกเสามันไม่เกี่ยว เคสเนี้ยการทำพิธีนะ มันอยู่ที่เสาเราก็ต้องใช้ค้อนเนี่ยต่อมันออกไปฮะ ไม่ต้องใช้มีดหมอด้วยใช้ค้อนนี่แหละฮะ อ่ะ จุดธูปเลย พี่กำมือผมจับมือไว้อ่ะ สองมือก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ เอาค้อนไล่หลังเลย ไล่หลังเอา ไล่ไปเรื่อย พี่นาไปไงไหมตอนเนี้ย
ค่ะ
มันโล่งหมดยัง
โล่งค่ะ
หายลองหายใจแรงๆสูดแรงๆเลย
โล่ง
แสดงว่าไอ้จังหวะที่เขาออกมาเจอผมข้างหน้าน่ะ มันน่าจะออกตรงจังหวะนั้นนะเกือบหมดเลยนะ
หลุดออกไปเลยงั้นเหรอ
ค่ะเห็นหน้าคุณหมอหนูกลัวมากไม่อยากออกมา
อ่ะปล่อยมือผมเลย อ่ะพี่นางลองกินดิ เจมส์ขอโทษพี่ดองดิ
เดี๋ยวไปวัดกัน
กินหมดไหมล่ะ
มาเลย เดี๋ยว ให้เขาไปอาบน้ำบนถนนนะใครราดให้เขาได้ นี่ ราดบนหัวเลยเฮียเฮียเคาะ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 เสาให้หน่อย ข้างเนี้ย ข้างล่างเนี่ยเคาะเคาะเคาะไปเรื่อย